อ่านะครับ สวัสดีฮะ วันนี้นะครับผมนะครับจะทำการ short เจ้า Ethereum นะครับผม นะครับ ตอนนี้ราคามันกำลังขึ้นสูงไปที่ประมาณ ห้าหมื่น บาทนะครับ แล้วก็ลงมากำลังจะทยอยลงมา สี่หมื่นเก้าพัน แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันจะกราฟหน้าตามันเป็นยังไงนะครับทำไมถึงผม short มานะครับ ดูนะฮะ อันนี้ก็คือเจ้า Bitcoin นะครับที่ผมได้ได้เข้า short ไปตอนที่ราคาอ่าราคาเนี้ยเลยครับหนึ่งล้านหนึ่งแสน ประมาณ สี่พัน หรือ ห้าพัน นี่แหละนะครับ ผมก็ short ไปนะเพราะมีเพราะว่าอะไรนะ มันมีโอกาสลงไปนะครับ อยู่ประมาณช่วงช่วงนู่นเลยครับ ช่วงช่วงเนี้ยช่วงช่วงอ่าหนึ่งล้านแปดแปดหมื่นนะครับ หรือว่าอาจจะมีโอกาสลงไปต่ำกว่านั้นก็ได้นะครับ และทีนี้อีกตัวหนึ่งครับ เจ้า Ethereum เนี่ยนะครับ มันก็มีโอกาสลงต่ำเหมือนกันนะครับ ต่ำยังไงล่ะ ก็มาดูวันนี้นะครับ มันขึ้นมาจุดสุดยอดแล้วนะครับทำ new high ใหม่นะครับ ก็คือเกือบ ห้าหมื่น บาทเลยนะฮะ ตรงนี้นะครับ นะครับ ฉะนั้นตรงนี้นะครับผมก็เข้าไปอยู่ประมาณเนี้ยนะครับ สี่หมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย นะครับ และทีนี้เนี่ยนะครับผมนะครับจะ short ลงไปนะฮะนู่นเลยครับ ราคานู่นเลยครับ ให้มันลงต่ำไปนะครับ เดี๋ยวรอผมกดแป๊บนึงนะ นู่นนะครับ ให้ลงต่ำไปนู่นครับ ต่ำกว่า สี่หมื่น เลยครับ แล้วผมคิดว่าน่าจะมีลงต่ำไป สามหมื่น อีกครั้งด้วยเหมือนกันนะครับ อ่ามีมีต่ำกว่า สี่หมื่น อีกครั้งด้วยเหมือนกันนะครับฉะนั้นผมก็ short ไปแล้วนะครับนะครับ ตอนนี้ยิงไปนะครับนี่ฮะทั้งหมดที่ยิงไปนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มกำไรขึ้นมาแล้วนะครับในในส่วนของ Ethereum นะฮะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยนะครับใครนะครับที่เป็นมือใหม่นะครับ อยากที่จะทดลองนะครับในการเทรดคริปโตเคอเรนซีนะครับ ทุนน้อยๆเนี่ยก็ลองมาเทรดกับโบรกที่นี่ได้นะครับ เพราะว่ามีการเทรดคริปโตเคอเรนซีให้ทุกท่านเนี่ยได้ทำการเทรดได้นะครับ และที่สำคัญก็คือต่อให้เรามีทุนน้อยนะครับแค่ สิบ เหรียญหรือร้อยเหรียญเนี่ยเราก็มาทำกำไรได้เหมือนกัน และที่สำคัญก็คือมันมี leverage ให้นะครับ ก็คือเป็นส่วนของค่าหลอตนั่นเองนะครับ ที่เราเนี่ยสามารถใส่ค่าหลอตนะครับเข้าไปทำการเทรดกับมันได้นะครับเนี่ยตอนนี้นะครับผมก็ใส่ไปนะครับไม้ละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับใส่ไปไม้ละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับตรงนี้นะครับเนี่ยฮะตอนนี้ก็เริ่มเริ่มขึ้นมาแล้วนะครับขึ้นขึ้นมาแล้วนะครับขึ้นกำไรขึ้นนะครับ แต่ว่าราคาเนี่ยเริ่มทยอยลงแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมก็จะเติมเงินนะครับเข้าไป short มันอีกนะครับ เพราะว่านี่คือพอร์ตผมเนี่ยไม่ได้ใหญ่นะครับ ก็ใส่ประมาณเนี้ยนะฮะนี่ครับใส่ประมาณเนี้ยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เนี่ยผมก็อาจจะ short ไปนะครับประมาณอาทิตย์หน้านะครับอาทิตย์หน้าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็จะมาดูกันว่าพอร์ตผมเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่ยังไงก็กำไรแน่นอนนะครับ ถ้าใครจะตามก็ตามมาได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือจำนวนไม้ที่ผมยิงไปนะครับเนี่ยทั้งหมดนะครับ ก็เฉลี่ยเฉลี่ยแล้วเนี่ยประมาณสิบสองไม้นะครับสิบสองไม้นะครับ มี มี Ethereum ครับสิบสองไม้ แล้วก็มีเจ้า Bitcoin เนี่ยไม้หนึ่งนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ลง มันยังไม่ลงมานะครับ แต่ผมเชื่อว่ายังไงก็ลงนะ แต่ว่าผมใส่ Bitcoin เนี่ยไป ศูนย์จุดหนึ่ง หลอตนะครับ ถ้าเกิดมันลงไปเก้าแสนอีกครั้งนึงเนี่ยนะครับ ผมน่าจะกำไรประมาณเกือบเกือบพันเหรียญได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเจ้า Ethereum เนี่ยมันลงจากราคา ห้าหมื่น นะครับ ลงไปสู่นู่นนะครับ สามหมื่น รอบนึงเนี่ย น่าจะไม้ละร้อยเหรียญนะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ